มีความลับมาบอกจ้า พี่น้องป้องปายทั้งหลาย พี่น้องป้องปายทั้งหลาย ครูเอริซมีความลับมาบอกค่ะ เทคนิคแดงฆ่าดำเด้อค่ะ ตาดำๆ นอนบ่หลับ บ่ได้หลับ บ่ได้นอน ตาดำไป ช่วงนี้งานบุญงานกฐินหลาย ตาขอบตาดำบ่ต้องยากค่ะ เวลาแต่งโต เวลาแต่งหน้า เอาลิปสติกสีแดงพีช แดงอมส้ม แดงออกส้มๆ เรื่อๆ ได้เบิดค่ะ มาแต้มๆ หม่องที่มันดำๆ ใต้ตา หรือว่าหม่องที่เป็นฝ้า ใช้เทคนิคแดงฆ่าดำได้เด้อค่ะ พอใช้แล้วเฮาก็ใช้รองพื้นทับจ้า เพื่อนๆ มาเติมไม้แฟนคลับจ้า ใช้รองพื้นทับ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  แล้วก็เติมด้วยแป้งฝุ่นนะคะ แป้งฝุ่นหรือว่าแป้งทูเวย์ ครูเอริซสิมักแป้งทูเวย์เด้อค่ะ เพราะว่าติดทนนาน เสร็จแล้วแล้วเฮาแต่งหน้าแต่งตาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ผม มื้อนี้ฟ้าวบ่ต้องไดร์บ่ต้องหยังก็ได้ค่ะ สลัดสลัดจ้า เว้าแล้วก็ไปจ้า สลัดสลัดป้า